อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกอฮูกอลี ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการยะตีมทีวีอยู่ทางบ้านทุกๆท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับดิฉันครูฟริดาวันนะในรายการหุ้ลวะตุ้ลกุรอ่าน วันนี้นะคะดิฉันก็มาดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวอีกเช่นเคยท่านผู้ชมคะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าดิฉันจะมาดำเนินรายการเพียงผู้เดียว ก็คืออามานะห์มันเป็นหน้าที่ที่ดิฉันนั้นจะต้องรักษา เป็นอามานะห์ที่ดิฉันนั้นมีกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราพบกันประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 ขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการหุ้ลวะตุ้ลกุรอ่านด้วยดุอายามเช้าในวันนี้ค่ะ อัลลอฮุมมะบิกะอัศบะฮนาวะบิกะอัมไซนา วะบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตุวะอิลัยกันนุชูร โอ้อัลลอฮ์ด้วยกับพระองค์ที่เรามีชีวิตยามเช้า และด้วยกับพระองค์ที่เรามีชีวิตยามเย็น และด้วยกับพระองค์ที่เราเป็น และด้วยกับพระองค์ที่เราตาย และยังพระองค์คือการฟื้นคืนชีพกลับไป ค่ะนี่เป็นดุอายามเช้าที่เรานั้นจะต้องอ่านกันทุกๆเช้าหลังจากที่เรานั้นได้ตื่นนอนอ่านดุอาตื่นนอนแล้วละหมาดซุบฮีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่านอัลกุรอานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็อ่านดุอายามเช้าเพื่อที่ว่าอัลลอฮ์นั้นจะได้คุ้มครองเราตั้งแต่ตอนเช้าไปจนกระทั่งถึงตอนเย็นพอถึงยามเย็นเราก็อ่านดุอายามเย็นอ่านอัซกัรยามเย็นเพื่อที่อัลลอฮ์นั้นจะได้คุ้มครองเราตั้งแต่ตอนเย็นไปจนกระทั่งถึงตอนเช้า นี่แหละค่ะคือวิถีชีวิตของบ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราจะต้องอยู่กับดุอาในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในยามเช้าๆอย่างนี้วันนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์ เป็นวันที่ทุกๆท่านนั้น ส่วนใหญ่ในช่วงเช้าเนี่ยดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่าน ก็ยังคงอยู่บ้านนะคะแต่หลายๆท่านก็อาจจะออกไปบางทีก็ไปตามงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานวะลีมะห์งานตาม สถาบันมัสยิด สถาบันโรงเรียนแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย หลายๆสถาบันเนี่ยดิฉันเชื่อว่าหลายๆสถาบันก็อาจจะยังไม่ได้จัดงานนะคะเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงของฤดูฝนนะคะแต่หลังจากนั้นหลังจากพฤศจิกาไปแล้วเนี่ยโอ้ท่านคอยดูนะคะปลายเดือนตุลาไปแล้วเนี่ย บางทีเนี่ย ช่วยงานกันเนี่ยโอ้โห โดยเฉพาะงานสถาบันโรงเรียนสถาบันมัสยิดเนี่ย เรียกว่ากินน้ำชากันจนหน้าเป็นน้ำชากันเลยล่ะค่ะจนบางครั้งคนในครอบครัวเนี่ยบางทีเขาก็แหย่พูดแหย่คนที่เป็นสามีนะว่าทำไมน้ำชาที่บ้านเนี่ยไม่มีกินยังไงต้องออกไปกินข้างนอกจริงๆแล้วมันเป็น ตามงานนะคะที่เขา มีการเลี้ยงน้ำชากันแล้วก็แต่ดิฉันเนี่ยเคยไปงานงานหนึ่งนะท่านผู้ชมขำมากเลยค่ะเขาเขียนว่าขอเรียนเชิญขอเรียนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมดื่มน้ำชาการกุศลแต่พอเวลาไปแล้วผลปรากฏว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่น้ำชาที่เขาเอามาเลี้ยงคือเป็นน้ำเต้าหู้แล้วก็ลูกศิษย์ดิฉันก็จะมีคนหนึ่งเขาก็คือจะติดตลกหน่อยเขาบอกครูครูทำไม เขาถึงไม่เขียนว่าขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมดื่มน้ำเต้าหู้การกุศลบอก เขาอาจจะต้มชาไม่ทันก็ได้ก็เลยบอกว่าเขาอาจจะต้มชาไม่ทันก็ได้นะเขาก็เลยเอาน้ำเต้าหู้มาเลี้ยงกินกินไปเถอะนะคะนี่ก็คือเป็นการแซวกันเล่นนิดนึงในเวลาที่เราไปงานเนี่ยก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ไปคือแต่ก่อนเนี่ย ดิฉันจะออกงานบ่อยมากคือพาลูกศิษย์เนี่ยไปทดสอบการอ่านอัลกุรอานในแบบมุรอตัลตามที่ต่างๆนะคะเพราะว่าการอ่านอัลกุรอานเนี่ยบางครั้งก็จะต้องมีการทดสอบเพื่อที่จะวัดผลว่าเยาวชนที่เรียนมาเนี่ยเรา ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะนี่คือแต่ก่อนเนี่ยดิฉันจะออกงานบ่อยมากแต่มาพักหลังๆเนี่ยคือไม่ค่อยได้ออกแล้วนะคะก็คือจะทุ่มเทให้กับการสอนแล้วก็อยู่กับรายการมากกว่าค่ะท่านผู้ชมคะ ในยามเช้าๆอย่างนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าวันนี้หลายๆท่านได้อ่านอัลกุรอานกันบ้างหรือยังคะ ท่านผู้ชมคะอัลกุรอานนั้น เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประทานผ่านท่านญิบรีลมาให้กับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะมีอยู่ทั้งหมด114ซูเราะห์30 ยุสด้วยกันค่ะท่านผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นซูเราะห์ใดก็ตามเนี่ย เราอ่านแล้วเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นการอ่านแล้วได้ผลบุญทั้งนั้นอักษรหนึ่งอัลลอฮ์ให้หนึ่งความดีหนึ่งความดีเท่ากับ10ผลบุญนะคะแล้วท่านคิดดูนะคะท่านอ่านแต่ละซูเราะห์เนี่ยยกตัวอย่างอย่างกับวันเนี้ยเราจะเรียนซูเราะห์อัตตอลักอายะที่7กับอายะที่8แต่ท่านผู้ชมลองคิดดูนะคะว่ากว่าจะจบซูเราะห์เนี่ยกว่าจะจบอายะเนี่ย ทั้งอายะที่7แล้วก็อายะที่8เนี่ย เราจะได้ผลบุญกันเท่าไหร่ นี่คือเสบียงที่จะสะสมที่เราจะไปในวันอาคิเราะห์ เวลาท่านจะไปไหนเนี่ยสมมุติว่าเราจะไปต่างจังหวัดสมมติวันหยุดเนี่ย สมมุติว่าอยู่เสาร์อาทิตย์นะ เราคุยกับคนในครอบครัวว่า เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยหยุดนะเดี๋ยวเราจะไปเขาใหญ่กันหรือเราจะไปเที่ยวเขาใหญ่เที่ยงกันหรือจะไปไหนกันเนี่ย ทุกคนก็คือจะต้องเตรียมเสบียงใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะอาหารการกินนะบางคนเนี่ยเตรียมเลยโอ้โหจะไปเที่ยวเนี่ยเตรียมเลยบางคนเนี่ยหุงข้าวเหนียวแล้วทอดเนื้อไปทอดไก่ไป เตรียมครกไปตำส้มตำไปปิกนิกกันเลยเรียกง่ายบางทีเนี่ยถึงกับแบบเอาเตาแก๊สอันเล็กเนี่ยไปเลยทีเดียวเพื่อที่จะไปทำอาหารกินเตรียมเสบียงกันไปเตรียมเสื้อผ้าเอาไปกี่ชุดไปค้าง2วันเอาไปกี่ชุดไหนชุดเล่นน้ำตกชุดที่จะเที่ยวคือทุกคนเนี่ยเตรียมเสบียงกันเป็นที่เรียบร้อยเลยแต่ถามว่า ก่อนที่เราจะเดินทางไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะซึ่งเป็นโลกอันถาวรเนี่ยเราได้เตรียมเสบียงอะไรกันบ้างแล้วหรือยังเราได้อ่านอัลกุรอานกันบ้างแล้วหรือยังเราได้ทำความดีกันบ้างแล้วหรือยังคะ เสบียงบนโลกดุนยาเนี่ยมันแค่ชั่วคราวนะแต่ว่าเสบียงที่จะอยู่กับเราถาวรเนี่ยคือเสบียงอาคิเราะห์แต่หลายๆท่าน ก็เตรียมเสบียงดุนยากันอย่างดีเลยแต่เสบียงอาคิเราะห์เนี่ยบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้เตรียมแต่ว่ายังมีเวลานะคะก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยมันจะสายเกินไปเพราะว่าความตายเนี่ยไม่ได้มาบอกเรานะการเกิดเนี่ยการเกิดของเราเนี่ยบางทีเนี่ยหมอยังคำนวณล่วงหน้าได้ว่าจะต้องเป็นเดือนนั้นเดือนนี้นะคะแต่ถามว่ามีใครไหมที่สามารถบอกล่วงหน้าได้ว่าคุณจะต้องตายวันที่เท่านั้นเดือนนั้นปีนั้นมีใครบอกได้ไหมคะ ถ้ามีใครบอกได้เนี่ยมาบอกดิฉันหน่อยดิแล้วฉันจะได้เตรียมตัวนะคะจะได้เตรียมละหมาดเตรียมอะไรโอ้อย่างดีเลยก็ไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยว่าเราจะไปวันไหน นะคะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยท่านผู้ชมคะไม่สบายนะนอนไม่สบายแย่เลยแต่บางทีเนี่ยคนเฝ้าเนี่ยไปก่อนก็มี นะไปโดยที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยบางทีแค่เป็นลมนิดหน่อยไปแล้วอัลลอฮ์เรียกกลับแล้วเพราะฉะนั้น มันไม่แน่ไม่นอนค่ะเราอย่าชะล่าใจนะ ท่านผู้ชมคะ การอ่านอัลกุรอานเนี่ย ถามว่าเป็นสิ่งที่ยากไหม การอ่านอัลกุรอานเนี่ย มีทั้งเป็นทั้งบางทีก็ยากบางครั้งก็จะง่าย การเรียนตัจวีด วิชาตัจวีดเนี่ยเป็นวิชาที่เรียนยากนะ แต่ว่า เมื่อเราเรียนได้แล้วเราอ่านอัลกุรอานถูกต้องเนี่ย จะทำให้การอ่านอัลกุรอานของเราเนี่ย ถูกต้องแล้วก็ง่าย การอ่านอัลกุรอานของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราอ่านโดยที่มีหลักวิชาตัจวีด เข้ามาควบคุมแล้วเนี่ย จะทำให้เรานั้นเกิดการเบาลิ้นนะคะ ถามว่าตัจวีดคืออะไรตัจวีดก็คือเปรียบเสมือนอาภรณ์แห่งอัลกุรอานการอ่านอัลกุรอานถามว่าเราเนี่ย สมมติเราเนี่ยซื้อของมาสักอย่างหนึ่ง ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาสมมติไม่ต้องอะไรอ่ะเอาสิ่งใกล้ตัวเราดีกว่าตอนนี้ทุกคนติดอะไรคะทุกคนมีอะไรที่ติดตัวอยู่ก็คือโทรศัพท์มือถือ เราซื้อโทรศัพท์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung หรือหัวเว่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีคู่มือเนี่ยมาให้เราเลย ถามว่ามีมาทำไมล่ะมีเพื่อให้เราศึกษาเพราะว่าถ้าเราไม่ดูคู่มือเนี่ยบางทีเราก็เล่นไม่เป็นนะใช้ไม่เป็นงงเหมือนกันเฮ้ยมันจะเปิดไปตรงไหนมันจะสไลด์ไปตรงไหนไปเข้าเมนูตั้งค่ายังไง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีคู่มือมาให้เราเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ศึกษาในการใช้โทรศัพท์ การอ่านอัลกุรอานก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราไม่มีหลักวิชาตัจวีดเราไม่ได้ศึกษาในเรื่องของหลักการอ่านเนี่ย เราจะอ่านถูกได้ยังไง บางทีเราฟังโอเคฟังได้แต่บางทีเราฟังแล้วเนี่ย เราก็ยังอ่านไม่ถูกนะ อย่างเรื่องยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเรื่องฐานเกิดเนี่ย บางครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ศึกษา ในเรื่องฐานเกิดของบรรดาอักษรต่างๆของภาษาอาหรับเนี่ย บางทีเราอาจจะรู้ว่าฐานเกิดอักษรเนี่ยมีฐานเกิดจากตรงไหนบางทีเราฟังใน YouTube เราฟังได้นะ เพราะว่าตอนเนี้ยหลายๆท่าน ก็สอนวิชาตัจวีดเนี่ยลงใน YouTube อยู่นะคะเรื่องฐานเกิดก็ดีเรื่องกฎต่างๆก็ดีแต่ถ้าเราฟังอย่างเดียวเราไม่ได้มีโอกาสไปศึกษากับคนที่เขา มีความรู้ในเรื่องของหลักตัจวีดเนี่ย เราจะออกเสียงถูกได้ยังไง บางทีบางอักษรเนี่ยเราก็ต้องรู้วิธีการเหมือนกันนะอย่างตัวอย่างอย่างเช่นอักษรซาลเนี่ย ถ้าเราไม่รู้วิธีการเนี่ยบางทีเราอ่านตัวซานบางทีเราอ่านซานบางทีอ่านซานเป็นไซ อ่านซานเป็นซีนก็มี แต่ถ้าเรารู้วิธีการการออกเสียง ของแต่ละอักษรเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้อง การที่เรา อ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้องเนี่ย เมื่อเราอ่านกุรอานถูกต้องแล้ว เราก็ศึกษาในเรื่องของความหมายอย่างที่ดิฉันเคยบอกหลายๆครั้งว่า เมื่อเราอ่านถูกต้องแล้วเราก็ศึกษาในเรื่องของความหมายในแต่ละซูเราะห์ในแต่ละอายะห์ เพื่อที่เราเนี่ย จะได้รู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอะไรกับเราบ้าง กุรอานสอนทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมารยาทก็ดี เรื่องความสะอาด เรื่องการปฏิบัติตัวต่อพ่อแม่ การปฏิบัติตัวต่อครอบครัว กุรอานสอนไว้ทุกเรื่องเลย เราจะได้รู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้บอกอะไรกับเราไว้บ้าง และอีกสิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะฝากกับ คนที่เป็น พ่อเป็นแม่เนี่ยนะคะ อย่าลืม เราส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นลูกเนี่ยอยู่โรงเรียน ไม่กี่ชั่วโมง แต่เวลาที่เหลือเนี่ยอยู่กับใคร อยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหม คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ควรที่จะสอนอัลกุรอาน ให้กับลูกๆของเรา บางคนเนี่ย หวังกับครูอย่างเดียวเลย เอาไปโรงเรียนไปฝากครู ฝากลูกฉันเรียนกุรอานด้วย นะคะ แต่ดิฉันถามเลยว่าเวลามีใครเอาเด็กไปฝากเนี่ยดิฉันถามก่อนเลยว่าตีได้ไหม ตีได้ไหม ถ้าเขาบอกว่าตีไม่ได้เนี่ย บอกตรงว่าไม่อยากจะรับเลย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเด็กอ่านไม่ได้เนี่ย ตัวดิฉันจะไม่ตีนะ เพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ให้ความจำของแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกัน บางคนก็จำมาก บางคนก็จำน้อย ความจำแต่ละคนเนี่ยอัลลอฮ์ให้มาไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้ว ที่ดีก็คือเนื่องจากว่าบางครั้งเด็กเล่นเยอะไป ไม่สนใจ ก็เลยต้องถามผู้ปกครองว่า ตีได้ไหม ถ้าเกิดเขา อนุญาตก็คือเราก็สอนได้เต็มที่นะคะ บางคนมาเนี่ยครูฝากอ่านให้ได้หน่อยนะ สอนยังไงก็ได้ให้ได้ แต่ถามว่าเวลาท่านลูกท่านกลับไปบ้านเนี่ย ท่านถามลูกท่านหรือเปล่า ว่าลูกของท่านนั้น อ่านอัลกุรอานถึงไหนแล้ว ครูสอนถึงตรงไหนแล้ว ส่วนใหญ่ ได้ถามบ้างไหมคะ ใครที่ไม่มีโอกาสถามลูกท่านเลยในเรื่องของการเรียนอัลกุรอาน ให้ท่านได้ถามลูกท่านบ้าง ให้ท่านได้สนใจลูกท่านบ้าง ให้เขาได้ลองอ่านให้ฟังบ้าง ถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยส่งลูกเราเรียนกุรอาน แล้วลูกเราอ่านกุรอานได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำนอง ต่อไปในวันข้างหน้า เกิดเราไม่สบาย เราป่วย ลูกเรามานั่ง ถึงแม้ว่าจะได้ฟาติฮะห์เพียงต้นเดียวนะ ท่านผู้ชมคะ ลูกเรามานั่งหัวนอนเราแล้วอ่าน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ท่านจะมีความปลื้มใจขนาดไหนคะ แล้วยิ่งลูกผู้ชายด้วยแล้วเนี่ย เมื่อเขาโตขึ้นเขาไปยืนอยู่ข้างหน้าเราแล้วเขาเป็นอิหม่ามนำเราละหมาด มักริบละหมาดอิชาละหมาดซุบฮี ละหมาดฟัรดูต่างๆเนี่ยถามว่า เราจะปลื้มใจขนาดไหนคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย มีความภาคภูมิใจไหมคะ กับลูกเราสามารถอัลกุรอานให้เราฟังได้ในยามที่เราป่วย ลูกของเรา สามารถอ่าน นำเราละหมาดได้ ลูกของเราโตขึ้น ลูกของเราสามารถไปสอน คนที่เขาอ่านไม่ได้ให้เขาอ่านอย่างถูกต้อง ผลบุญ จะกลับมาหาเราเลยนะ ท่านอย่ามองข้ามนะคะอย่าเห็นว่าการเรียนอัลกุรอานนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องการเรียนอัลกุรอานนั้นเป็นเรื่องธรรมดาการศึกษาในเรื่องของศาสนานั้นเป็นเรื่องธรรมดาอย่างไรก็ได้ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ ท่านอย่าคิดแบบนี้นะคะ ถ้าท่านคิดแบบนี้เนี่ย ท่านจะเสียใจนะ นี่คือสิ่งที่ดิฉัน อยากจะฝากเอาไว้กับ ท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ ในช่วงต่อไปเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยเราจะมาศึกษากัน ในซูเราะห์ อัตตอลาก ซูเราะห์อัตตอลากเนี่ยเป็นซูเราะห์ลำดับที่ 65 ดิฉันได้อธิบายไปแล้ว 6 อายะห์ วันนี้เนี่ย ในช่วงที่2เราจะมาศึกษากันซูเราะห์อัตตอลาก อายะห์ที่ 7 แล้วก็อายะห์ที่ 8 ท่านผู้ชมคะ ดิฉันพยายามบอกทุกครั้งทุกวัน ที่ดิฉันได้มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมว่า ท่านอย่ามาศึกษาแต่เพียงผู้เดียว ท่านชวนคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆหรือ สามีหรือภรรยาชวนคนในครอบครัวของเรามานั่งร่วมกัน แล้วก็ศึกษา ในเรื่องหลักการอ่านในซูเราะห์อัตตอลาก มาศึกษากันนะคะเตรียมสมุดเตรียมปากกาเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เมื่อเราศึกษาแล้ว จบรายการแล้วเราลองนั่งเป็นวงกลมก็ได้ค่ะเป็นฮาลากอนะคะนั่งเป็นวงกลมแล้วก็ ลูกอ่าน นะคะลูกอ่านเดี๋ยว พ่อตับซีดความหมาย เนี่ยเห็นไหมคะนี่คือเป็นความอบอุ่นในครอบครัวที่เกิดขึ้น ทำให้บ้านของเรานั้นเป็นสวรรค์ โดยมีเสียงอัลกุรอาน บรรดาอัลลอฮ์ให้บรรดามาลาอิกะห์เนี่ย ที่ใดก็ตามที่มีการเรียนการสอน อัลลอฮ์ให้บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยเอาปีกมาห้อมล้อมไว้นะคะ เป็นความภาคภูมิใจมากเลยท่านผู้ชมคะแล้วบารักัตเนี่ย ก็จะเกิด กับครอบครัวของเรา เกิดขึ้นกับตัวของเรา หลายท่านนะคะดิฉันเนี่ยมีลูกศิษย์อยู่ท่านหนึ่งลูกศิษย์อยู่สองท่าน เขาอยู่กับอัลกุรอานจริงๆ ท่านหนึ่งเนี่ย เป็นโรคหัวใจ ตอนที่เขายังไม่ได้เรียนกุรอานเนี่ยท่านผู้ชมคะเขาต้องหาหมอต้องกินยา แต่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะ เมื่อเขาได้อยู่กับอัลกุรอาน อ่านอัลกุรอานศึกษาอัลกุรอาน ตอนนี้เนี่ย เขาแทบจะไม่ต้องหาหมอเลย เขาแทบจะไม่ต้องทานยาเลย แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ย เป็นมะเร็ง หมอปกติเนี่ยหมอจะนัดถี่มากเลย แต่ตอนนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ เขาอ่านอัลกุรอานมาศึกษาอัลกุรอานอ่านกุรอานอยู่ประจำตอนนี้เนี่ย หมอนัด ห่างแล้วค่ะ เขาได้เล่าให้ฟังแล้วก็คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยลูกศิษย์ดิฉันคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมองไม่เห็นด้วยนะ อยู่ที่อ่อนนุชนะคะแล้วก็เขาคนเนี้ย ไม่ใช่มุสลิมเดิมด้วยนะ แต่ เขามาศึกษากุรอานอักษรเบรลกับดิฉัน เขาสามารถที่จะ อ่านอัลกุรอานได้ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะ รอมฎอนที่ผ่านมา เขาอ่านครบ30ยุสเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากอัลฮัมดุลิลละห์ แล้วตัวดิฉันเนี่ย ก็บอกตรงๆว่าดีใจรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกนะที่สามารถ สอนคนที่เป็นแบบเดียวกับเราแล้วสอนให้เขาเนี่ย อ่านอัลกุรอาน ได้แล้วเขาก็ศึกษาในเรื่องของตัจวีดและเขาก็สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้องด้วย นี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะฝากกับ ท่านผู้ชมไว้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ในช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไป พักเบรกกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมา พบกันในช่วงที่2เป็นช่วงของการศึกษา วิชาตัจวีดค่ะ อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงที่2ค่ะ